ด้วยงบประมาณที่จำกัดนะคะเราก็เลยเลือกเอาเลเวล4นะคะเอาเลเวล4ไปแข่งชิงแชมป์โลกก่อนแล้วถึงจะไปแข่งที่ IMAC นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าทำ5ที่เคยส่งไปนะคะของ W9 เช่นเดียวกันนะคะก็ได้แพ้อยู่ทีมเดียวนะก็คือทีมอเมริกาซึ่งแน่นอนที่สุดนะคะ ช่วงปี ที่เราแข่งคราวนั้นซึ่งเราก็ภาคภูมิใจมากเพราะว่านะคะก็ได้อันดับ8จากหลายๆจาก 10-20 ทีมเลยนะคะก็แชมป์โลกเราได้ที่2แต่ชิงแชมป์ ICC เราได้ที่ ก็ปีนี้ญี่ปุ่นก็ถามว่ายูส่งใครมาเราก็บอกที่สุดก็อยากจะฝากที่ผู้สื่อข่าวทุกท่านเลยนะคะว่าถ้าทีมเราเล่นได้ดีนะคะไม่ต่ำกว่า7ชาติจาก11ชาตินะคะซึ่งแน่นอนที่สุดเราไม่นับบรูไนอยู่แล้วหรือนะคะแล้วก็ข้อสำคัญนะเราเตรียมนักกีฬาไม่พอนะเราต้องเตรียมกองเชียร์ด้วย นะคะเพราะฉะนั้นทางสมาคมจะ29นะคะซึ่ง ทั้ง3ทีมก็ตัดสินใจ
สมัยนี้นะครับมันเปลี่ยนรูปแบบไปเยอะ นะครับมันไม่ใช่เป็นกีฬาที่ วันหนึ่งกายเชียร์ลีดเดอร์กลายเป็นกีฬาขึ้นมานะครับ กระแสมันมานานแล้ว นะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นกีฬามีการแข่งขันกันในรูปแบบที่สวยงาม
เชียร์ลีดดิ้งของโรงเรียนดรุณาราชบุรีซึ่งอันเนี้ยมันการันตีมา2 ปีแล้วนะครับว่าเป็นโรงเรียนที่มีความเสถียรแล้วก็เป็นโรงเรียนที่สมาคมให้ความสนับสนุนมาตลอดตอบรับจากทางสมาคมเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนักกีฬาเองเป็นน้องๆเองที่มีความแข็งนะครับส่วนฮิปฮอปเนี่ยเป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศที่เราสามารถคว้าเหรียญทองและก็การกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยนะครับอันที่น่าติดตามและน่าสนใจคนเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาการเต้นโซโล่ไม่เป็นปัญหาแต่ตั้งแต่2คนขึ้นไปมันคือปัญหาใหญ่ได้ในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ครับไม่เป็นสตาฟโค้ชเข้ามาฝึกสอนขอบคุณสตาฟโค้ชด้วยนะครับที่อด
ผมก็ให้กำลังใจน้องน้องสู้ต่อยังอยู่ในทีมนี้นะครับ
ก่อนมีการแข่งขันของ ICU World Championship นะคะก็ทางท่านนายกสมาคมนะคะแล้วก็ดิฉันเองซึ่งเป็นเลขา